จะคุยกับคุณภักดิ์ก่อนนะครับ คุณภักดิ์มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้กับกรดไหลย้อน อาการมันเป็นยังไงรุนแรงแค่ไหนครับ
ครับ พูดถึงว่ารุนแรงนะครับ ตั้งแต่ปี 2525 นะครับมาถึงบัดนี้ผมก็เป็นโรคภูมิแพ้มารวมเวลา 30 ปีเป็นต้นนะ
แพ้อะไรครับ
ผมแพ้ก็แพ้อากาศ จากการที่ไปเทสที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล คลินิกก็บอกว่าผมแพ้อากาศแล้วก็แพ้ไรฝุ่นแพ้แมลงสาบแพ้
ครับ
อยู่อย่างเนี้ยเรื่อยๆครับ
คือสารพัดแพ้
ครับ
แพ้อากาศนี่หมายถึงว่า อากาศธรรมดาสะอาดสะอาดบริสุทธิ์ก็
คือถ้ามีการเปลี่ยนอากาศอย่างวันนี้อากาศร้อนแล้วพรุ่งนี้เย็นแล้วทันทีเลยครับ
อ๋อ อากาศร้อนเย็น
ครับผม
โดยฉับพลันก็จะรู้สึกแพ้
ครับ
อาการที่เป็นคือยังไงฮะ
แรกเริ่มจริงๆผมก็ เวลากลางคืนนะนอนหายใจยากน้ำมูกไหล นะครับแล้วมีไอมีจามแล้วหลังจากนั้นมีไข้ แล้วก็ถ้ามีไข้หนักๆก็จะมีหอบหืดตามมาด้วยครับผม
แล้วก็รุนแรงจนถึงเข้าโรงพยาบาล
ต้องเข้าโรงพยาบาลก็ถ้าเมื่อไหร่กาดยาหรือว่า วันไหนที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะๆเนี่ยอย่างสมมติว่าอย่างผมอยู่สตูลนะครับ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ผมมีกิจกรรมที่ต้อง เดินทางไปภาคเหนือหรือว่า มากรุงเทพในช่วงอากาศหนาวเนี่ยต้องเป็นแน่นอน
เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง
ครับ
ก็แพ้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อยู่สตูล
อยู่สตูลครับ
อยู่ที่สตูลเลยนานๆจะได้ขึ้นมากรุงเทพ
ครับ ก็ วันนี้ที่ผมมาเนี่ยเพราะว่า ในความพึงพอใจของผมที่ว่าผมมีปัญหาในเรื่องสุขภาพในวันนั้นจากที่เป็นโรคหอบหืดแล้วจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยครับ
อืม
ผมมีความพอใจผมติดตามด็อกเตอร์ผมติดตามรายการนี้ตลอดพอ อาการผมดีขึ้นสุขภาพผมดีขึ้นผมอยากจะมาบอกด็อกเตอร์ว่าวันนี้ผมอยากสนับสนุนตรงนี้ตามที่นโยบายของด็อกเตอร์บอกว่าอยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีด้วยบิมเนี่ยครับ
อืม เออเพราะว่าดูอาการตอนนี้เนี่ยคือไม่มีความผิดปกติอะไรเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็ยังมีอีกโรคหนึ่งก็คือกรดไหลย้อน
ครับผม คือหลังจากที่ ผม ใช้ยา จากโรคภูมิแพ้
ครับ
มันก็มีผลกระทบผลข้างเคียงมาอีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบการหายใจทั้งหมดปวดศีรษะ
อืม
แล้วที่ตามหนักกว่านั้นก็คือตอนแรกๆผมไม่รู้แล้วว่าอาการนี้มันคือกรดไหลย้อน
อ่าฮะ
นะครับ ผมก็ไปหาหมอ หูคอจมูกแบบปกติหมอก็ให้ยาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารมา
อืม
เกี่ยวกับลดกรดมา
อืม
ก็ลองมาเสิร์ชข้อมูลจาก Google ดูว่าอาการตรงนี้มันคืออะไร
ครับ
อาการตัวนี้ก็คือกรดไหลย้อนผมรู้จักกรดไหลย้อนตั้งแต่วันนั้นครับ
อ๋อ เอาล่ะใครเป็นคนชี้ทางสว่างให้
ชี้ทางสว่างจากการที่ผมได้ เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นกรดไหลย้อน ผมรู้สึกว่ามันเบื่อชีวิตกับการที่ต้องพกยาไปไหนก็ต้องในกระเป๋าก็ต้องมียา
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปใน Google นะครับของก็พิมพ์ก็ว่ากรดไหลย้อน
อืม
พิมพ์ว่าภูมิแพ้เข้าไปเจอกับบิม ไปเจอกับ ศูนย์วิจัยบังคุด
อืมอืม
นะครับ ก็เข้าไปศึกษาตลอด หลังจากนั้นก็มีน้องๆก็ที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ผมก็โทรศัพท์มา
ครับ
น้องๆก็แนะนำให้ทานนะครับ พอทานเสร็จกระปุกแรก ผมก็ติดตามตารางการประชุมของดร.ตลอด
ครับ
ที่หาดใหญ่ ผมก็ติดตามไปเพื่อที่จะศึกษาตัวนี้มันชัดเจน ที่พัทลุงที่ตรังผมติดตามดร.ก็ไปตลอด จนวันนี้เป็นเดือนที่
อืม
6 ผมใช้อยู่ประมาณ 10 กระปุกครับ
อ๋อ
นะ10 กระปุก บิมนะฮะ10 กระปุก
อ่าฮะ สี
รู้สึกว่าจะสีเขียวครับผม
สีเขียวนะฮะ
ครับ
ทานมาแล้วประมาณ10กระปุก
10 กระปุกครับ
ผลที่ได้คืออะไรฮะ
ผลที่ได้หมายถึงว่า ออก
กับปัญหาภูมิแพ้อ่ะ
ภูมิแพ้นี่ชัดเจนเลยครับว่า บิมสีเขียวนี้ประชาสัมพันธ์ได้เลยว่า ถูกโรคเลย
ถูกเลยเหรอฮะ
นะถูกเลยครับ แล้วก็ กรดไหลย้อนก็เช่นเดียวกัน ยิ่งกรดไหลย้อนเนี่ยเหมือนกับมี ถูกมากกว่าภูมิแพ้ซะอีก
ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรม
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้งดอาหารไม่ได้ควบคุมเรื่องของการบริโภคอะไรเลย
คือจริงๆแล้วพอเรารู้
ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
เราอยากรักษา ผมมั่นใจแล้วว่า บิมตัวนี้สามารถเข้าไปดูแลสุขภาพผมได้
อืม
หลังจากนั้นจากการที่เราได้ติดตามด็อกเตอร์มาตลอดด็อกเตอร์เขาให้ความรู้เพิ่มเติม
ครับ
ไม่ได้ว่าให้กินบิมอย่างเดียวไม่ได้กินอย่างเดียวแต่ด็อกเตอร์ก็แนะนำบอกว่า
อืม
ให้ปฏิบัติอย่างนั้นด้วยนะ
ครับ
เราต้องปฏิบัติควบคู่กันไปด้วยสิ่งใดที่เป็นของแสลงเราก็ต้องหลีกเลี่ยง
อืม อ่าต้องปรับพฤติกรรมด้วยอาจารย์ครับ
นะครับ ครับผม
ภูมิแพ้กับกรดไหลย้อนดูเหมือนว่าจะเป็น คนละกลุ่มโรคถูกไหมฮะผมใช้คำนี้ถูกไหมฮะ
คงคนละกลุ่มโรคแต่จากต้นตอเดียวกัน
ต้นตอเดียวกัน
ครับ
คือ
ก็คืออาการที่มี TH2 เยอะเกินไป นะฮะ
อืม
แคปซูล กาซิเนีย
ครับ
แคปซูลสีเขียว 4 แคปซูลต่อวัน เวลา 15 วัน ผลการทดสอบของเรายืนยันชัดเจน มีการสร้าง TH1 เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้ว เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่าตัวเนี้ยมันจะไปลด TH2
อือฮึ
เพราะอาการก็จะดีขึ้น
ครับ
4 แคปซูลต่อวันนั่นเอง ในเวลา 15 วันก็แสดงให้เห็นว่ามีการสร้าง T regulator เพิ่มขึ้น 2 เท่า
ครับ
แล้วก็ T regulator ตัวนี้แหละที่ไปลด TH2 เช่นกัน เพราะนั้นมี 2 กลไกนะฮะที่ไปลดคือ
อืม
TH cell 2ตัว T cell 2 ตัวที่ไปลด
ครับ
TH2 เพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองก็จะหาย
ครับ
อาการอักเสบ
อือฮึ
นะฮะซึ่งเกิดขึ้นจาก TH2 เหมือนกันก็จะบรรเทาลงนะครับ
ซึ่งอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าโรคใดก็ตามที่มีสาเหตุมาจากการที่ T helper cell 2
สูง
สูงกว่าระดับปกติ
ใช่ครับ
ที่ควรจะเป็น
ครับ
ก็จะทำให้ลดลงควบคุมได้ด้วยบิม
ด้วย ใช่ครับด้วยกันด้วยบิมสีเขียว
อืม อือฮึอือฮึ
ครับ
มีโรคอะไรที่มีอาการคล้ายๆกับภูมิแพ้กรดไหลย้อนอีกที่เป็นสาเหตุมาจาก TH2 นี่มันสูง
โรคกระเพาะ
โรคกระเพาะ
โรคกระเพาะนะฮะ
อ่าฮะ
โรค vertigo
โรคหมุน
หมุนโรคหมุน
อ่า เหมือนน้ำในหูไม่เท่ากันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
แล้วก็อาการ ผื่นคัน
อืม
นะฮะอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่นี่แหละ ส่วนใหญ่แล้วมาจาก
ซึ่ง
TH2 ที่สูง
ถ้าในการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันก็จะต้องใช้ยาแต่ละอาการแต่ละโรคถูกไหมครับแต่ว่าสาเหตุนี้เป็นคำตอบที่ทำให้หลายๆคนสงสัยว่าทำไมบิม
SLE เช่นกัน ใช่ครับ
ถึงเป็นครอบจักรวาลได้
เพราะเราไปดูแลที่ต้นต่อ
อืม
ไปคุยกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
ง่ายๆครับไปสร้างร่างกาย ผ่านเม็ดเลือดขาว
ครับ
ไปคืนธรรมชาติสู่เม็ดเลือดขาวให้กลับไปสู่สภาวะสมดุล
มีผลข้างเคียงไหมคุณพัก
ผลข้างเคียงผมว่า สิ่งที่ผมได้ ไอ้ ผลข้างเคียงเรื่องใจสั่นเรื่องอะไรผมไม่มีเลยแต่สิ่งที่ตามมาอย่างที่คุณพี่ก็เป็นริษดวงผมยอมรับเลยว่าสิ่งนั้นที่ผมมีปัญหาแต่ว่ามันไม่ได้ตัวหลักสำหรับผมแต่ผมว่ามันก็ทุเลาไปด้วย
อืมอืม ก็หายไปด้วยเลย
หายไปด้วยครับแล้วก็สิ่งอื่นๆนะอย่าง
เออ
ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
ไขมันในเส้นเลือด ที่ ผมไปตรวจร่างกายผมเช็คร่างกายเมื่อ
มันสูง
4-5 ปีที่แล้วเนี่ย เป็นดอกจันสีแดงตลอดเลย
ดอกจันสีแดงแสดงว่าดีสิฮะ
ดี ดีครับดี <laughs> รุนแรงครับแล้วหลังจากที่ผมได้ทานบิม
<laughs>
ผมก็ลองปฏิบัติตามที่ดรได้แนะนำไว้ว่า ลองไปเช็คร่างกายดู
อืม
3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งตอนนี้ผม เช็คมา3 ครั้งดอกจันสีแดงไม่มีเลยเป็นปกติ
ไขมันอยู่ในระดับปกติแล้วโอ
ครับผมถือว่านั่นคือสิ่งพวงที่ได้จากบิมครับผม
้ อันนี้เป็นผลพวงที่ดี
ครับผม
นะครับไม่ใช่ผลข้างเคียง
ครับ
<laughs> อยากให้พูดเป็นภาษาใต้หน่อยได้ไหมฮะบอกพี่น้องชาวใต้ที่ดูรายการของเราว่า ประสบการณ์ที่ดีของคุณพี่เองเนี่ย กับบิม มันให้อะไรกับชีวิตใหม่ที่มีความสุขมากกว่าเดิม
คือความสุขจริงๆนะครับ ผมหลังจากใจบิมนะ บิมผมค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเอง หลังจากนั้นผมก็ได้ให้แฟนที่บ้านครับ แฟนที่บ้านผมสงสัยว่า แต่ก่อนเนี่ย หน้าตาผมนะเป็นลุ่มทางเพศผมใช้ยาภูมิแพ้หอบหืดนะครับ
อืม
ทำให้ผมเป็นซิว เต็มหน้าหน้าอกเนี่ยเต็มเลย
อ๋อ คือใช้ยาภูมิแพ้เป็นสิวผมแปลให้นะ
หลังจากนั้น แฟนผมสงสัยว่าจะเป็นซิวมันซิวมันนายไปไหนผมบอกผมเลิกใช้ พวกยาแล้วนั้นไปแล้ว แต่ตอนนี้แฟนผมถามว่าผมมาใช้ไรผมบอกอีก2 อาทิตย์เดี๋ยวผมจะบอก นะหลังจากที่แฟนผมรู้นะครับ แฟนผมก็เลย จอบใจ ก็เลยซื้อไปกินด้วย ซื้อไปทานด้วย
อืม อืม
นะครับ ผมก็สั่งให้แฟนผมทาน แฟนผมที่เป็นไทรอยด์นะครับไทรอยด์มาหลายปีก็เม็ดเนี่ยจะหายไปด้วย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นกับครอบครัวใกล้เคียงพ่อตาแม่ยายได้เป็นคอเป็นเข้าเป็น
อืม
เบาหวานนี่กับกินกันทั้งหมู่บ้านเนี่ย
เจ็บข้อเจ็บเข่าเป็นเบาหวานกินหมดเลย
กินกันทั้งหมู่บ้านไอ้เนี่ยผม ก็เลยอยากจะติดตามรายการ BIM100เลยติดตามด็อกเตอร์อยากให้ด็อกเตอร์ที่ด็อกเตอร์มีนโยบายว่า อยากจะให้คนไทยมีสุขภาพดีกันทั่วหน้า
อืม
ผมอยากจะติดตาม แล้วก็ผมสนับสนุน นโยบายนี้ตลอดครับดรครับ
บอกพี่น้องชาวใต้ด้วยอยากให้พี่น้องชาวใต้สุขภาพแข็งแรงนะ
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ สารสกัดตัวนี้ก็ได้ แพร่หลายไปทางภาคใต้แล้วภาคใต้เราก็ได้ใช้โดยเฉพาะสตูลเนี่ยผมคนแรกที่นำข้าวไปในสตูล ตอนนี้ประชาสัมพันธ์ให้สตูลก็ใช้แล้ววันหลังเดี๋ยวด็อกเตอร์คงจะได้ไป เรียนกับคนสตูลเพื่อสนับสนุนสิ่งที่ผม
อืม
ได้ดูแลในตรงนั้นไปด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณภักดิ์ ปานเพชรนะครับ